สวัสดีครับเรามาสวนทุเรียนนะครับ สวนยายดานะครับ เจ๊บุญชื่น ก็ที่นี่ มีสวนมีทุเรียนเยอะแยะเลยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะฮะ ยายดาเจ๊บุญชื่นนะครับ ก็ บรรยากาศดีที่นี่ตอนเช้านะครับ เก็บหัวท่านละ100 บาทเข้าชมสวน สวัสดีครับวันนี้ถือว่าโชคดีฮะมาสวนยายดานะครับ มาพบแผงโซลาร์เซลล์ของเจ้าของสวน ก็มีแผงโซลาร์เซลล์9แผงนะครับ แบบ half cell นะครับ ผมประมาณได้สัก330 วัตต์หรือ 400 วัตต์ต่อ1แผง ก็อยู่กลางสระนะฮะ มีทุ่นด้วย ถือว่า สุดยอด นะฮะไม่อยู่บนหลังคาคราวที่มาดูกล่อง ตัวอินเวอร์เตอร์ชุดอินเวอร์เตอร์เขาเป็นของหัวเว่ยชุดหัวเว่ย ก็ถือว่าเป็นชุดที่ ได้มาตรฐานนะครับ มีตัวต่อ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตด้วย อันนี้ก็ถือว่า สุดยอดเลยนะ ส่วนกี่วัตต์กี่กิโลวัตต์ที่ผมประมาณไม่ได้ ก็ไม่เกิน 5 กิโลวัตต์ นะครับ ต่อด้วยโมเด็ม Wi-Fi ตัวนี้นี่ฮะการ์ดตัวนี้ มีแผงควบคุมตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ ถือคุ้มค่าพอสมควร นี่ฮะ ต่อด้วยมืออาชีพพอสมควรนะครับ เป็นผสมผสานทางการเกษตรแบบไร้มลภาวะเป็นพิษจริงๆนะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ดูแลสวน อันนี้ ไม่รู้ว่าได้รับสนับสนุนจาก IRPC หรือเปล่านะครับ คือรักษาสิ่งแวดล้อมในอนาคตนี่สักเขาอยู่นี่ นะครับ ก็ชื่นชม แผงโซลาร์เซลล์ของสวนป้าดา